สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นกาหยอดน้ำมันอาซากินะครับก็จะมี 3 รุ่นด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นกระป๋องพลาสติกใส ตัวนี้ความจุของมันอยู่ที่ 250 ml ปลายสายของมันเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับสำหรับตัวสายจะเป็นสายที่ให้ตัวได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่อยู่ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองนะครับ มีตัวกรองมาให้ AK 1050นะครับ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ 250 ml เหมือนกัน ตัวปลายสายเนี่ยก็จะเป็นหัวทองเหลืองนะครับ ตัวสายของมันก็ให้ตัวได้เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้เลยนะครับ สุดท้ายของเรานะครับ เป็นรุ่นที่ 3 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น AK 1051 นะครับ ความจุอยู่ที่ 250 ml นะครับ เหมือนกัน แต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ยจะอยู่ที่สายนะครับ ปลายสายจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่ส่วนตัวสายเนี่ยจะสามารถให้ตัวได้ แล้วก็ บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยมันก็จะอยู่รูปนะครับ มันก็จะเป็นรูปทรงของมันเลย ขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นตรงๆเหมือนเดิมก็ได้นะครับ